ดอ
อะ
อะ
กอ
กอ
ดัก
กะ
ดักนะดักนะคะ ต่อไปดอ อา
ดอ อา
กอ
กอ
ดาก
จา
ดาก เสียงเดอะนะ
ดา
ดาก โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปดอ
ดอ
อิ
อี
กอ
กอ
ดิก
ดิ
เก่งมากค่ะ ต่อไปตัวสุดท้าย the last สระอีนะ ดอ
ดอ
อี
อี
กอ
กอ
ดี
จีดี
ดีไอได้บอกโหเยอะจัง